สวัสดีครับผมลุงตาทิพย์ครับอสวัสดีสวัสดีคิด<ท>นั่งสบายแถวแล้วหรือว่าให้นะ่าสาธุโ<ท>มกเรียวจังว่ามาหเหยียดเอียวอยู่นี่แหละว่าจะเศร้ามือนีแหละเมือไทยละให้น,น้าดำบแล้วมือนีบอกมือดีซ้ำซ้ำแล้วซ้ำแล้วเรียบร้อยแล้วซ้ำแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้อบราซีลเหียดแล้วบราซิเหียดแล้วซ้ำนี่หมายถึงว้านแล้วเสร็จหน้าแล้แล้วเสร็จแล้วเสร็จ โบริบูลมุมมีมองดำมองเฮ็ดอี่แล้วเจ็บมืดแล้วมองได้ก็ได้ตาอยู่หน้าผมเหลือไายหลายที่คือบอกว่าดำบีกเนี่ยกูจะไปดำไทยกันมาไปไทยน้ำเกียงดำมึงมีงน่าหันหมดหน้าแล้วหน้าสามสิบก็ไรเฮ็ดมืดหรอบู้สามสิบก็ไรเลยบ่าเฮ็ดมืดปีนี่สามสิบสองมืดเกียงเกียงถ้งทั้งดำทั้งหย่อนบ่ะครับโอ้ ได้เข่าดอกนาสอบนี่นปีแรงน่แต่ห sure ัวจี๊ดแจปีแรกแรกได้ข่าหาสอบน่าจะตามซีรีไรนะไม่บอกอย่างว่าไรละไรอะไรระสอบขี้บ่ได้ครับอรับต่ว่าปีนี้ส่งสิสิคือเติบยูุที่ผมลาครับอืมแมนบอกปีนี้สิข่อยู่ปีนี้สิข่เพราะว่าฝนมันชิบ่ันทิมไงครับแต่กันเฮ็ดคนกับสีเบสแปดหลัง ดีเกลียนไปครับเพราดีได้เห็นบ่อตกเป็นอาทิตย์ผมอัดขั้นแท่หัวตหไม้จังวันนางสาวหาบอยู่นี่มันมาเป็นยังเราโอ้ยเหนื่อยค่ะแคบเค็ียวียกกระไดต่ว่ามันหยอดมากจริงแต่มันอิ่มแต่ว่าน้ำแห้งนี่ปีแต่เบื้องแรกครับนี่แบบน้ำแจงมันสีเดือนมาขึ้นเดียวลวดหน่อยยังขึ้นเดียวน้ำน้แห้งกันบ่าน้ำแห้งน้ำแจงลวดทงลวดนั่นละปล่ามันมาทันไข่ ปลาบ่ท่านใครล้วก็บ่ท่านเกี่ยวกันสังเกตปลาม้อถือตายมืดเพาะงั้ถทางน้ำสีบมดป่าหม้อถืมอถมันจีบตายครับอืเป็นกันเอาดีเจอนัอ่นอยู่แถวแนวเวเียกแล้งแง่นก็นได้ไปนี้นสิได้มีเวลามากหาตัเวเลขแนวทางมันนั่งเอาเลขให้หนตัวไม่ต้องว่างว,วดวังหันเนาะเลขวิ่งเม็ดเดียวเข้าอีกแล้วนะครับ หลุดแค่งวดเดียวตั้งแต่ล่งแนวทางของลุงมาเนี่หลุดงวดเดียวเท่านั้นเลขวิ่งนี่นี่ว่าแข็งกรับแขวนเอฟซีพันตามมาหลายอยู่ดิพันอยากได้เลขวิง่งอืมงวดที่ผ่านมาถ้าได้เลขวิง่งมันก็บ่มีปัญหาครับเพราะว่าวิง่งมันแม่นาวิง่งเองมันก็ถือไปแล้วเลขตัวเดียววิ่งง่ายครับวิ่งบนวิ่งกลางไปโหลดบอสเสียน,นะนะครับนี่งวดสามสิบเอ็ดถึกฎาคม ลุงตาทีเห็นเลขสองคูสามสามกับแปดหกแล้วก็เลขวิง่งเพื่อนห้เม็ดเดียววิง 3, ่งสามนี่ครับ d n เเก่านะครับแนวทางลุงตาทิพย์ที่เด็ดเด็ดเลยคือเลขวิ่งเม็ดเดียวนะครับบ้านนี้งวดนี้เป็นยังไงวันนี้เริ่มเข่ามากเนี่ยไปเลขครับงมือวานี้มันเข่ามากแล้วสองเทียแล้วมือนี้วันที่สิบก็คือจบเลยสิบเอ็ดมือนี้วันที่สิบเอ็ดเขาว่าสองรอบแล้วเมื่อัานมันเขามากมือเลยว่ะ โอ้บแมนไถหน้าแล้วได้มานางนิโมไหมครับนะกูคือเปลี่ยนทังทีวะท่านเอได้รับตามันก็เข้าก็ดีว่ามันเข้าแล้วมันชีเส้าที่มาทีเดียววะท่นก็ได้ขึ้นมามาเปลี่ยนนี่ละมานอนนี่เปลี่ยนกน็มาเปลี่ยนคือเกานมาก็ได้รับเบิองก,มก,กออ็มาตกเกานครับ คือมันมาถูกเขาเลกมันมากทีเดียวแล้วกับดมันมากอีกทีสองนึงเดี๋ยวนี้คือมิดจัดเลยมิดจัดเลยืะฮะยังกระเพาะคือมันใจที่สุดแต่มันมากสั่นเอาอันจีบอสนมันจีบอมีตัวอื่นมาแท้งแล้วมันกระจีบอแยดภาพหลอกโอ้แสดงว่าเท่าเท่าที่มันมากสองรอบนี่ขึ้มันใจได้แล้วเออเพราะว่ามันมันจีบอมีตัวอื่นมาหลอกเขาอีกครับคูเทียเขายังร่างเล่ยเนี่ยครับตะกี้เขายังล่างเล่ยว่า แต่เขาได้แล้วนี่ตัวอื่นมันติเลี้ยงเขาม่าตัวนั้นมาจังตันตัวนี้ไปจังทีเขาเลยจับจุดประถือครับบอกว่าอย่ามาจับบรถือของเงินวรงนี้กระส่าเม็ดเดียววงแดงจริงคืนบอกว่าก็พื้นงวดเที่ยวไหมงวดงวหมายถึงงวดที่มันหลุดนไหมงวดที่ย่ำมันหลุดมากแต่ว่ามันแค่เพิ่งหลุดงวดเดียวทั้งที่เออมันมันเย็นเขาปวนปานหลายอย่างลยปานปวนนี่สมองครับแปลว่าเขาจับจุดเลขที่เขาโตทวจเขาได้เหรอ มันจะลืมบางทีครับผลทุทไทยการที่ยิงซองโตบางที่เข้ากระไรวิ่งเพราะว่ามันไปบ่ได้มันลายโตที่มันมาขวนครับเอาแล้ววันนี้ตัวใดเขามากก่อนมูมากหลักสณะใดาครับงวดนี่งวดน,นี่เขามากหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นนอืมคือว่าไปใช่ว่าตรงถทาอืออ้ยเลขสิบสิบร้อนร้อนร้อน,อนมากปีละเทีย ต้านิาน่งกับสูนนี่มาเฮี้ยงกับรองชองเลยบ่รครับมาพร้อมกันมัดอั้งสองเทียมาน้ำกันรถดเราก็มาเฮี้ยนเฮี้ยนเราก็ไปรู้องเทียเฮ็ดคือเขาสีบ,บมีตัวอื่นขึ้นมาแท่งสีบมีอันาน,าน,านั้นอันนี้แม่นอารับไปเ<ม>อาน,นึก,กว่าเอาตัวนั้นขึ้นมาดูตัวนี้เ้นม,มันสีบมีบีบมีมาเลย<ม>เอาเอาเดี๋ยวนะครับแสดงว่าหมายถึงว่ามาสองรอบนี่คือเล็กตัวเดียวมาสองรอบตัวเดียวมาสองรอบปาดโทษ คือเป็นตะวันใจเห็ ER นเนาะวาเนี้ยตะวันเลขคือขีขข้เร่เห็นเนาะวาเนี้เลขขี้เร่ตัวนี้นนี่ะคนจะได้อายกับบนเป็นเร่ขี้เร่ <laughs> เลขซ <ไม S 1> ิฟขิดแม่โคโลเลยอย่าเผลอมันมาอย่างยืนโดนบหรอครับลูกมันกระไม้เฮาเบิ้งก็ขากั <laughs> <laughs> มันกระไปเห็นชัดเจนแล้วมันกระไปเนี่ยผมเดมันขึ้นม,ม่เขาเบิ้งแล้วมันกระไปถ้าเรียกฟันก็ฟันได้นั่น อะรองเบื้งครับหามันมากมันเรล็กสิบสี่โอ้ไม่เรียกฟันน้ำเออมีเรียกฟันฝันมันขึ้นก้อนนี่บอกเออฝันขึ้นก้อนฟันมันไม่ยิ่งมาแก่ชินใจครับไม่แก่จินแล้วก็บ้านังยังย่อเบื้งมานังยังย่อก็เย็นมื่ละเงียงก็ได้ครับกระบุ๋เงียงดอกก็ได้ตีสิบสี่มันมีเท่าไหร่อ๋อ เปลี่ยนไปเนือืนเมื่อ,อไรับตีตหนึ่งวตีออา,เ,อาเลขนี้มีตีได้หนึ่งศูนได้ศูนย์หครับหนึอาทีวิ่งก็วิ่งตัวเดียวโคโลนพวกไปไซหน่งศนเลขฝันนี่หนึ่งสอืม พราะว่าเรตัวนี้มันจะขึ้นมเมื่อไหร่เรียกเยอะเจ้าของก็ตักซื้อเรียกกบถือเรียกครับเจาคนเรีกตัวนี้มันจะมาให้ปีละเทีย่ยอันวิ่งเม็ดเดียวนี่รู้ว่าให้วิ่งตัวใดกอนมันถ้าวิ่งเม็ดเดียวเนี่ยก็วิ่งหนึ่งเลยมันต้องไปวิ่งตัวอ,อ,อื่นส่งอื่นมูมีนขื้นหนึ่งเลยมันมม่ละเกียดมันและมันขึ้นแน่รักแล้วเราก็ะเงี้ยงบอ นึ่งนี่มันบอครับแห้งไม่เลยมันบอมากหรอเนี่ยมันต้องวิง่งจะได้หรอกก็วิว่งเท่านั้น,นะโอ้โหงวดนี่นี่ฟังเว้าแล้วถือว่าแบบมันใจมากๆอืมท่าเบิ้ที่เขามาว่าจิเซลวเองครับน่ใจอยู่ร้องหนึ่งศูนย์อ่ครับอืมเพราะว่ามันมันเลขประจําปีอยู่ร้องเนี่ยครับกูเทีย ที่ได้ฟันได้น่ะก็คือก้อนวันแม่นี่แหละครับครับเดี๋ยวนี้เขาเศร้าบีบเปลือกเส้วันแม่แล้วเศร้าบีบเส้นันแม่ตีอ่าเขาเศร้าบีบเปลืกเส้นวันแม่แล้วครัรกแ,แ,แก่ไปออกทิพย์สองทิ้งหางเอียงเอียงมันนั่นเนาะเพรเลขกหนึ่งศูนย์นี่มาแบบ แปลกแปลกแนวมากเลยนะเรากร็มาเบียบบอลจากซ้ำรมาเบียบริัางตูวมันที่ขึ้นว่ามันโคโลขึ้นมาเลยครับตัวอื่นี่พาะแรกแซงบอมมีตัวได้มาแรกแซงเลยมีเหล็กหนึ่งศูนย์ขึ้นมาขึ้นมาแล้วกับัูอื่นกับว่ามากวนครับ,บอันน,นั้นขึ้นหลอบแรกขึ้นมาเห็นเล็กหนึ่งศูนย์บาน,นีเมื่อรุ่นต่อมาจากนั้นขึ้นมาอีกการหนึ่งศูนย์ขึ้นเกาบอมมีตัวอื่นมากวนอีกเลย ือสิบีเนี่ยมันเด็กจะของฝันซื้อเด็กฝันจะซื้อเลยสิบี่นะครับกมีคิดรุ้นใดคือกันครับนี่หละมันใดมันก็ได้ซ้ำนีแหละมันบริไลท์ถูบริไลทนะครับข้อไหนเขาข้อกันทีแล้วรับจริงก็เยึดเป็นแนวตั้งก็สือร่องเบิ้บผูมากสองโตูมากวิ่งก็วิ่งัวนั่นละ บินก็วิ่งนึงนี่แหละเนาะเออวิ่งก็วิ่งนึงวิ่งบนวิ่งล่างก็แล้วแต่วิ่งครับพิจารณาเอาเอานะครับเราเลขสองตัวที่ไหวไว้เนี่ก็สิบนชิ้ร่างกห้พิจารณาเอาเลาะลูกเนาะเออเท่านั้นนะครับเลขหนึ่งศูนย์พาแต่ว่าผมจุดทูบเมื่อนันไปเรียนบ้านน้องเ็าจอมไปเยี่ยมไปจุดทูบสองหนึ่งศูนย์จุดใดจุดทูบได้เลขสองหนึ่งศูนย์ จังหวะผมเล่ยว่าสือเล่าล่องเองบ่ออกมั่สิอ,ออกเลขกไงหนี่บ่อกามันกเาเบาได้หรอกเป็นยังคือนเบากว่ได้ทางเขาเผอมันกัห้ากล้มามเมาครับแก่ที่กินไก่บ,บ่ออยากใเนเผอบรรไรดอกเรขงวดนี้นะครับแต่อยากใน้สือสองตัวไว้ยู่หนึ่งศูนย์ครับอ มันเสียใจตามไ้หลังนะครับมันออกมากแต่ว่าประเเรียกวิ่งก็วิ่งนึ่งกันละครับก็แย่ว่าตัวใดตัวอ้าวือว่าชัดเจนมากๆเด็ดเด็ดเลยเลขกวิ่งเม็ดเดียวงวดนี่ให้ว่ามันใจมากบ่มีเด็กอื่นมากวนเลยที่เข็ดปากฏกดที่ปากฏกดเห็นขึ้นมาในตาแล้วก็สองเทียทนั้นบ่มีเทียเดียบ บ่าอีกเลยหลังจากมากสองหลอบแล้วขอให้ว่ามาามือแรกแล้วมือสองมากไห้แต่วมันกันไม่ย่ำมมนเห็นมาย่ำมันยังดีได้ที่มาให้เข้าอยู่ครับทั้งตั้งที่เอาเห็นงานมีเมียครับหางสองทางเขาไม่เข้าไดอย่เมื่อไหรล่างเขาพักค่ันครับนั่นแหละขับไปเขาง้มซีนใไปเร้าห่มใส่เส้ามือยว่างหางรถแล้วก็ไปเขาห้มนี่มันก็เคลื่อนไปก็มันก็ขึ้นมากครับให้เห็น เมื่อก็แปลว่าเขาก็อยากงานอยู่เขาก็างานสร้างที่งเอาอยู่เพราะว่าช่วงเขาลาหน้าที่พอมีเวลาที่อ๋ออ้างไงทางนี้ซี่เพื่อนไปคิดเจอหน้าร่องเบิงเออ้งแนวทางของลุงตาทิพย์นะครับนี่เลขเป็นเลขนิมิตนะครับเอื่อนว่านิมิตสไปเพราะว่ามันโมเมนต์ฝันเอ,อนะครับโมเมนต์ฝันเนี่ยเอื้นว่านิมิตสรางขึ้นมาเห็นอยู่ในตา นะครับหนึ่งศูนย์ขึ้นมาสองรอบเออขึ้นมาขึ้นมาสองรอบอย่างที่คนละมือกันโมเมนตมือเดียวกันนะครับ,รบ,รบแต่ส่วนเลขฝันจะขึ้นหนึ่งสี่ฝากไว้เป็นพิจารณาอีกแล้วก็วิ่งเม็ดเดียวหนึ่งโอเคครับผมเดี๋ยวกะโอ้ผมสิบเอาไปจับสเสียงเนาะวันหนึ่งนย่งเนาะเฮ้ยจับหนึ่งศูนย์ว่าจับจับไว้ยูดอกเพราะว่าเพราะว่านันเลขหนึง่งศูนย์เข่าที่ไปจับอื่นก็มั่นใจพได้ครับ ตอเขาจับตัวอื่นเครื่องฟันเทียบไปแล้วมันเป็นทีหนึ่งแล้วมันเป็นหนึ่งทีแล้วมันจะเทียบได้ถ้ามันวิดจากศูนอ่านที่ลงมาทีก็ได้เลยเทียบเป็นสามเป็นสองนี่เอาโอเคครับผม,อ,มอันนี้ผมกับศิลบกวนลุงซำานีได้บ้านนี่เขาเมื่อบ้านแล้ว <laughs>